ตอนแรกอะค่ะที่มาเริ่มทำขนมก็คือนุว่าเพิ่งจบจากมหาลัยใช่ไหมคะช่วงนั้นเป็นช่วงแบบโควิดกำลังมาพอดีเลย หนูก็เลยแบบไม่มีอะไรทำนั่งเล่น Instagram ไปเรื่อยๆก็เลยแบบเจอเอ้าช็อกโกแลตหน้าแตกน่าทำจังเลยก็เลยไปบอกพ่อว่าเนี่ยเออพ่ออยากทำช็อกโกแลตหน้าแตกจังเลยแล้วก็เปิดรูปให้พ่อดูเข้าไปห้องปุ๊บอ้าว ครัวซอง ทำไปทำมาตอนนี้เข้าปีที่2ยังทำช็อกโกแลตหน้าแตกไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยค่ะทำได้แค่ครัวซองที่ไปเรียนมาก็ นั่นแหละค่ะ
มีอีเวนต์ด้วยใช่ไหมมีจัดอะไรด้วย
ใช่ ใช่ค่ะทุกเสาร์อาทิตย์แรกของทุกเดือนนะคะ
อืม
ก็คือจะจัดเป็นเหมือนตลาดนัดกาแฟค่ะก็จะมี
อ่า
ร้านขายกาแฟร้านขายขนมมีพวกขายเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา
อ๋อ
เขาแบบว่ามารวมตัวกันที่อาณาจักรตรงนี้เลยใช่ไหมคะอืม
ขาย ใช่ค่ะแล้วก็มีดนตรีสดด้วย
โอ
อุ้ยอ
้ย
ใช่
ยากจะมาขายตรงนี้แหละค่ะจะมาดูดนตรีสดค่ะ
โอ้ยดีตรงนี้แหละ
มีดนตรีสดด้วยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีคือทุกต้น
เออ
ทุกเสาร์อาทิตย์แรกของทุกเดือน
เดือน โอเคมันมีอยู่อันหนึ่งซึ่งอันเนี้ยน้องเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ให้คนมารีวิวอ่ะอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวอ่ะขอวิธีการนิดนึงแชร์วิธีการกับพวกพี่ๆหน่อยนะคะบอก โอ้ยดูสิสกอนหอมมาก
อืม
อร่อยมาก
กาแฟดีมากอร่อยมาก
อร่อยมาก
อ่ะหยุดค่ะทุกคนหยุดกินวันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะคะเรามาเยี่ยมน้องนุค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนุเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเรียนของเรานะคะ
ร้านที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะคือชื่อร้านปองกาแฟค่ะตั้งอยู่ในโครงการที่ชื่อว่าสถานีผักและคนรักกาแฟค่ะอยู่บริเวณพุทธมณฑลสาย5
อือหือ อื ม อืมที่ที่นี่เนี่ยคือเป็นที่ของที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นที่ของคุณปู่คุณย่าค่ะแล้วคุณพ่อก็เอามาทำร้าน
อ๋อ อืม
เพราะว่าคุณพ่อเขา มาเรียนนอกจากส่งน้องนุมาเรียนเนี่ยคุณพ่อเองก็มาเรียนด้วยนะแล้ว
อ
ใช่ตอนื
แบบว่ามีความ
ม
นั้นไปเรียนพร้อมกันเลย
อิน
อืม
มีความอินในการทำขนม
แต่เนี่ยเห็นมาทำร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเรียนจบอะไรรู้ไหมเรียนจบอะไรคะ
ดุริยางคศิลป์ค่ะจากมหิดลค่ะ
อ่า อ่าฮะนี่สายดนตร
ใชี
สายดนต่รี
ต้องร้องเพลงเพราะแน่เลยอย่างนี้
โอ้ย เรียกว่าพอลองได้ดีกว่าค่ะไม่เก่งขนาดนั้น
อ่า ทรงยังแบด <laughs> ลองได้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวลิขสิทธิ์
ร้านเนี่ยเวลาจะมาเนี่ยก็คือคนส่วนใหญ่เวลาจะมาแถวเนี้ยเขารู้จากที่ไหนอะคะ
ก็จะมีเพจของร้านนะคะเพจของโครงการที่ชื่อว่าสถานีผักและคนรักกาแฟค่ะแล้วก็คนที่อยู่ในหมู่บ้านแถวๆนี้นักศึกษามหาลัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างของนุก็จะมีแบบเป็นรุ่นน้องรุ่นพี่มานั่งกินบ้างค่ะ
อืม อ่า แล้วแถวนี้นี่มีไรเดอร์ไหมคะพวกไรเดอร์ที่บอกว่าเอาไว้ส่งตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขามีใช่ไหมคะ
ก็มีค่ะ
อ๋อมีเข้ามาถึงเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดใกล้ๆเนี่ยสามารถส่งได้ค่ะ
อ๋ออือหือ
ดีก็เนี่ยพอมีถึงแม้ว่าจะมีหน้าร้านนะน้องนุเขาไม่ได้ทำแค่หน้าร้านอย่างเดียวนะเขาทำเป็นเบเกอรี่ ขายส่งด้วยใช่ไหมเล่าความเป็นมาเป็นไป
ใช่
อืม
นิดนึงเอาย้อนหลังไปนิดนึงว่าก่อนที่แบบ
ที่มาที่ไปค่ะที่มาที่ไป
ร้านนี้จะมาที่มาที่ไปอ่ะทำอะไรกันมายังไง
ค่ะ
ก็คือตอนแรกอะค่ะที่มาเริ่มทำขนมก็คือหนูว่าเพิ่งจบจากมหาลัยใช่ไหมคะช่วงนั้นเป็นช่วงแบบโควิดกำลังมาพอดีเลย
บ้าง
หนูก็เลยแบบไม่มีอะไรทำนั่งเล่น Instagram ไปเรื่อยๆก็เลยแบบเจอเอ้าช็อกโกแลตหน้าแตกน่าทำจังเลยแบบเราจะต้องดูเป็นคนเก๋มากแน่ๆถ้าเกิดเราทำขนมอย่างหนึ่งลง IG ก็เลยไปบอกพ่อว่าเนี่ยเออพ่ออยากทำช็อกโกแลตหน้าแตกจังเลยแล้วก็เปิดรูปให้พ่อดู แล้วพ่อก็แบบพาไปสมัครแต่ว่าพอไอ้จังหวะสมัครเราก็ไม่ได้รู้อะไรวันไปเรียน เข้าไปห้องปุ๊บอ้าว ครัวซอง มันเป็นการทำครัวซองค่ะทุกคน มันไม่ใช่ช็อกโกแลตหน้าแตกแบบที่คุยกันไว้ตอนแรก ก็เลยแบบอ้าว ครัวซองเหรอก็โอเคค่ะทำไปเรื่อยๆทำไปทำมาตอนนี้เข้าปีที่สองยังทำช็อกโกแลตหน้าแตกไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยไม่เป็นเลยค่ะทำได้แค่ครัวซองที่ไปเรียนมาก็ นั่นแหละค่ะ
แล้วเราก็เลยมาทำจุดเริ่มต้นว่าเราก็เลยทำเบเกอรี่เพื่อ support ที่นี่แล้วเราก็มองว่าเออมันก็ยังส่งออกไปตามหมู่บ้านแถวๆนี้ได้ใช่ไหมคะก็เลยเหมือ่นทำขายส่งด้วย
ค่ะใช ใช
อือ่หือ
ที่นี่ก็จะมีเชฟประจำอยู่ใช่ไหมคะ อย่างเมื่อกี้เราเข้าไปดูส่วนของ
อ่าฮะ อืม
section ที่เป็นเบเกอรี่แล้ว
อ่าฮะ
ที่เมื่อกี้ทำอะไรกันนะทำสโคน
ออกเมื่อกี้ทำสโคนกันค่ะ
อ่
ทำสโคนแล้วก็
ใช่เป็น
า
ในร้าน
ทำเสร็จแล้วก็เสิร์ฟได้ทันทีเลยเราก็ได้กินเลยเสร็จภายใน15
เออ
15
ดี
นาท
นาที
ี
15 นาทีแป๊บหนึ่งได้เลย
เลิศจริงๆนะคะ
ตรงนั้นน่ะเราก็มีจ้างเชฟประจำเนาะแล้วก็
อ่า
ใช่
เขาเองเขาก็มีหน้าที่ทำตาม made to order
ใช่ก็จะมีแบบที่อื่นด้วยหรือว่าจะมีแบบ
อืม
ลูกค้าที่อาจจะเป็นรุ่นน้องโนเพื่อนโนหรือว่าอาจจะรู้จักเงี้ยค่ะเขาก็ทักเข้ามาสั่งใช
ก็ connection เนาะ connection เราอือ่หือ
ใช่ แล้วมีวิธีการหาลูกค้าไหมคะบางคนก็อาจจะรู้นะว่าเออเนี่ยสมมุติเราอยากจะทำสไตล์ของน้องนุบ้างอ่ะเราจะไปหาลูกค้ายังไงเอานอกเหนือสมมุติไม่ใช่เพื่อนอ่ะไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่คนรู้จักอ่ะเราจะไปหาลูกค้ายังไงอ่ะ
นูเน้นส่งรีวิวเยอะเลยค่ะก็คือส่งไปให้
อ๋อ
อินฟลูเอนเซอร์แบบ
อ๋
อ่าฮะ
รีวิวเอาอย่างเงี้
ออือหือ
อ๋
ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือใช้โซเชียลเข้ามาช่วยนั่นเอง
อ
ใช
เนาะเพราะว่าเราต้องบอกว่าตอนทางที่เราขับรถกันเข้ามาเนาะเรายังรู้สึกเลยว่าเฮ้ยขายใครอะแบบว่า
่ มันลึกมาก
มันลึกมันลึกมันลึก
มันเข้ามายากพอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบแต่ว่าที่ไหนอะสมัยเนี้ยที่ไหนปักหมุดถึงที่นั่นขายของได้
ค่ะ
เออใช่เพราะ
ค่ะ
นะคะ
ว่าอย่างน้อยเราก็ search Google มาแล้วก็
ใช
ใช
มาเจอ
่ ใช่
่
พอมาถึงแล้วไม่ผิดหวังนะเพราะเข้ามานี่คือแบบอาณาจักรเลยอ่ะมันเหมือนมีมานั่งชิลเออ
อือหือ มันก็ร่มรื่นเนาะเพราะว่าตอนที่เราเข้ามาก็จะมีคนที่เขาขี่จักรยานเหมือนออกกำลังกายตอนเช้าเสร็จเขาก็มาแวะกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็
แวะ
ใช่มีแบบคนวิ่งอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ
เห็นอยู่ แล้วก็เห็นของน้องงูที่ทำก็คือยังมีตรงสวนที่เหมือนคล้ายๆเหมือนพวกเป็น co-working space ให้คนมาแบบว่าทำงานมาอ่านหนังสือได้เผื่ออยู่
นั่ง
ค่ะ
หอแล้วแบบเบื่อเนาะก็ยังมานั่งทำงานหรือว่ามาประชุมงานกันได้เนาะตรงโซนสวนนู้นเนาะโซนสีเขียวๆอ่า
ค่ะใช่ก็จะเป็นแบบเหมือนห้อง เงียบๆสามารถนั่งทำงานนั่งทำอะไรได้ค่ะ
อ่า อืม
เราก็สามารถเชิญแบบเขาเรียกอะไรเหมือนอินฟลูเอนเซอร์เนาะมานั่งจีบถ่าย่รูปโพสต์นู่นนี่นั่น
ประชุมได้ มาใช
พอมีคนรีวิวปุ๊บอะคนก็จะไปถึงอะเนาะแบบตามรอยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เนาะมีคน ตาม
ค่ะ
เนาะมีอีเวนต์ด้วยใช่ไหมมีจัดอะไรด้วย
ใช่ ใช่ค่ะทุก ทุกเสาร์อาทิตย์แรกของทุกเดือนนะคะ
อืม
ก็คือจะจัดเป็นเหมือนตลาดนัดกาแฟค่ะก็จะมี
อ่า
ร้านขายกาแฟร้านขายขนม
อ๋อ
มีพวกขายเซรามิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาขาย
เขาแบบว่ามารวมตัวกันที่อาณาจักรตรงนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราก็ติดตามพวกนี้ได้ในเพจเนาะ
จะแจ้งทุกๆเดือนเลยว่าเดือนนี้จัดวันไหน
แล้วมีค่าใช้
อ่า
แล้วก็
จ่ายยังไงคะสำหรับคนที่มาออกร้าน
มีมัดจำ1,000 บาทค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีดนตรีสดด้วย
โอ
อุ้ย
้ย
ใช่
อยากจะมาขายตรงนี้แหละค่ะจะมาดูดนตรีสดค่ะ
<laughs> อุ้ยดีดีตรงนี้แหละ
มีดนตรีสดด้วยค่ะ
อ๋อแล้วก็มีคือทุกต้นเดือนอ่าโอเค
ทุกเสาร์อาทิตย์แรกของทุกเดือนค่ะ
อ๋อ
ตอนเย็นหรือว่าตอนไหนฮะทั้งวันหรือว่า
ตั้งแต่ 9 โมงเช้าจนถึง2 ทุ่มเลยค่ะก็คือ
อ๋อ
อ๋อ
ยาวทั้งวัน
แล้วผลตอบรับอะคะจากโครงการนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะคนมาเรื่อยๆเลย
อ๋อ อ๋อคนมาเรื่อยๆเพราะคนก็รู้นี่ทำมานานเนี่ยค่ะอันนี้
อืม
ปีหนึ่งแล้วค่ะ
อ๋องั้นก็ต้องมีคนรู้จักเยอะแล้ว
ก็มีมาเรื่อยๆเลยใช่
อือฮึแล้วอย่างวงดนตรีสดที่มานี่แวะเวียนกันมาหลายๆวงหรือว่ามีวงประจำฮะ
อืม
ก็จะมีวงประจำช่วงเย็นถึงตอนกลางคืนค่ะแต่ว่าระหว่างวันก็จะมีแบบมีน้องๆจากโรงเรียนต่างๆ
อ๋อ
อ๋อ
มาแสดงความสามารถ
อ๋อเหรอ
ก็คือเขาจะติดต่อเข้ามาว่า
อ่าฮะ
ขอเข้ามาโชว์ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าก็เหมือนเปิดโอกาสเนาะ
อุ้ยดีจังเลยอ่ะเออ
ใช่ ก็จะแบบเปิดโอกาสให้น้องๆเข้ามาเล่น
เออเป็น festival จริงๆเนาะ
อ่
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
า
แล้วก็ยังเห็นติดว่าเหมือนรับจัดงานแต่งด้วย
ใช่ค่ะก็คือที่นี่สามารถ จัดอีเวนต์จัดประชุมเลี้ยงพระงานแต่งสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะผ่านทางเพจนะคะ
อืม โหดีเลยเนาะ
อืม เราก็คงไม่สามารถใช้ได้เน้องงานแต่งอ่ะ
เนี่ย
<laughs> ไม่มีโอกาสแล้ว
ต้องลูกต้องลูกรุ่นลูกแล้วรุ่นลูกแล้วเนี่ย
โอ้ถ้ารุ่นลูกแล้ว
เลยดีดี
ใช่แล้วก็เมนูที่นี่เขาก็จะมีเมนูแบบว่าแปลกๆแล้วเช่นแบบกาแฟกับผักปั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็จะเป็นแบบเขาเรียกอะไรฟิวชั่นนิดนึง
อ่าซึ่งคุณพ่อเป็นคนคิดใช่ไหมคะ
น้องเขา ใช่
ใช่ค่ะแบบคุณพ่อคิดเมนูกาแฟไปเยอะมาก
อืม อ
อืมื
ม
เมื่อกี้น้องเขามีเล่าว่าเมื่อก่อนนะที่มีว่าสถานีผักเพราะเมื่อก่อนนะเลี้ยงผักปลูกผัก
ใช่
ปลูกผัก
ด้วยปลูกผักด้วย
แต่ก็ปลูกผักเป็น จำไม่ได้ว่าเป็นผักแบบเขาเรียกว่าอะไรอะน่าจะเป็นไฮโดรลิก
อืมไฮโด
อะไรสักอย่างอ่ะ
ผักไฮ
ใช
ผักไคโด
โดที่แบบว่า
่
ผักไคโด
ผักปลูกน้ำ
ปลูกน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ปลูกแล้ว
ปลูกด้วยน้ำ
อ่
ค่ะ
ใช่มันต้องดูแลเยอะ
าอ
อืม
เหนื่อยเคยปลูกเหมือนกันค่ะไม่รอด
ืมอืม
<laughs> ปลูกอะไรปลูกอะไรก็ไม่ค่อยรอดค่ะคนเนี้ยเอ๋ยเนาะเออ
ต้องบอกว่าอันนี้นะคะคือมันจะเหมาะกับคนที่เหมือนมีที่อยู่แล้วแต่คุณไม่ต้องกังวลว่าสถานที่คุณห่างไกลหรือเข้ายากขอให้มันปักหมุดถึงคุณก็ใช้โซเชียลเข้ามาเนาะการบริหารการ
ใช่ เนาะ
ค่ะ
จัดการของหนูก็คือใช้โซเชียลใช้พวกอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้เนาะที่จะทำให้
ใช่ค่ะ
อืม
เขารู้จักร้านเราซึ่งผลตอบรับก็ถือว่าดีมีคนรู้จักแล้ว
อย่างเวลาเราทำเนี่ยเราพยายามบอกอยู่แล้วว่า อะไรที่เรามีอยู่แล้วอะ
ใช่
ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วนั่นแหละอย่าไปคิดกังวลเพราะตอนนี้โซเชียลมันไปถึงเนาะ
ใช่ไปถึง
ปักหมุดก็ไปถึง่
ใช
ถึงแม้จะคุณจะอยู่ไกลนะแต่ถ้าคุณมีจุดขายมีจุด่เด่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือคนก็สามารถเข้าถึงได้
อืม ใช เพราะว่านักเรียนเราหลายๆคนที่มาเรียนกับเราอ่ะก็จะบอกเลยว่ามันมีที่แต่ว่าที่ทางของเขาอยู่ต่างจังหวัดแต่ข้อดีของคุณที่คุณมีที่คือคุณไม่เสียค่าเช่าไงแล้วทุกอย่างที่คุณปลูกสร้างมันก็เป็นของตัวเองเนาะ
อืมใช่ มันมีอยู่อันหนึ่งซึ่งอันเนี้ยน้องเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่ให้คนมารีวิวอ่ะอินฟลูเอนเซอร์มารีวิวอ่ะขอวิธีการนิดนึงแชร์วิธีการกับพวกพี่ๆหน่อยนะคะ
ค่ะก็หนูติดต่ออินฟลูเอนเซอร์อยู่ 2 แบบค่ะ ก็คืออันแรกเลยนะคะ ก็คือหนูทักไปหาตัวอินฟลูเอนเซอร์โดยตรงเลย list มาเลยค่ะว่าเราอยากจะส่งไปให้ใครรีวิวบ้าง แล้วก็ทักไปหาเขาแบบหว่านเลยค่ะ แบบไม่ว่าจะเป็นแบบดาราอินฟลูเอนเซอร์แบบ follower เยอะๆหนูก็ส่งไปเยอะๆเลยค่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือหนู เข้ากลุ่มใน Facebook ที่มันจะเป็นกลุ่ม อินฟลูเอนเซอร์ค่ะเขาก็จะแบบให้โพสต์ว่าเราอยากรีวิวอะไรอะไรเงี้ยค่ะ มีbudget เท่าไหร่ สินค้าเป็นยังไงถ้าอยากให้รีวิวแบบไหน แล้วพอเราโพสต์ไปอะค่ะ ก็จะมีอินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นแบบ micro influencer ก็คือคนที่ มี follower ประมาณ10,000หลักพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาคอมเมนต์เสนอว่าแบบชื่ออะไร มี follower เท่าไหร่ รีวิวสไตล์ไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเราก็ส่งได้เลยค่ะ แต่ว่าจะเน้นเป็นให้มีความถี่หน่อย อาทิตย์หนึ่ง5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบมีอะไรขึ้น feed ตลอดเวลา เขาจะได้เห็นเราเยอะๆ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือสินค้าของเราอะค่ะ โอเค เรารู้ว่ามันคุณภาพดี แต่ว่า เราต้องทำให้คนเห็นก่อนค่ะ คนถึงจะรู้ว่าของเราคุณภาพดี เพราะว่าถ้าเกิดเราของเราคุณภาพดีแต่คนไม่เห็นเราก็จะรู้อยู่คนเดียว เราต้องทำให้ทุกคนรู้ว่าของเราดีค่ะ ก็เลยต้องส่งเยอะๆ ส่งให้ถี่ แล้วก็ ลงรูปลงโปรโมทเยอะๆอะค่ะ เน้นความถี่ความสม่ำเสมอค่ะ
หูยวันนี้เนี่ยได้ประโยชน์มากเลยนะคะขอบคุณน้องนูมากเลยค่ะที่แบบว่าแบ่งปันพวกพี่ๆเรียกพี่ก็พอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกแรงบันดาลใจหนึ่งนะคะสำหรับนักเรียน Fooded ของเราต้องขอบคุณน้องนูมากเลยที่แบบว่ามาแชร์ความรู้กันนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราให้น้องนูฝากร้านกันหน่อยดีกว่าค่ะช่องทางการติดต่อมีช่องทางไหนบ้างคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็สามารถดูรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ได้ที่เพจ Facebook นะคะ สถานีผักและคนรักกาแฟค่ะ แล้วก็หนูขอฝากร้านเบเกอรี่ของหนูนิดนึงนะคะ ก็ร้าน Bake by Panu นะคะใน Instagram ค่ะ ก็เดี๋ยวจะทิ้ง account ไว้ให้นะคะ
ใครที่ชอบอะไรแบบนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Fooded Co ด้วยนะจ๊ะ